สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ก่อนอื่นเลยครูขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ครูชื่อครูพานุมาตรพานุมนวาที หรือเด็กๆสามารถเรียกสั้นๆว่าครูมี่ ในวันนี้ครูมี่จะมาสอนในเรื่องของการแก้ปัญหาเป็นหน่วยที่ 1 เรื่องการแก้ปัญหาและการให้เหตุผลครับ ต่อไปเป็นเรื่องของมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดครับ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในเรื่องแรกนี้ คือว 4.2 ป 4/1 การ ให้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่ายครับ ต่อไปเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่นักเรียนจะได้เรียนในส่วนของเรื่องแรกนี้ นั่นก็คือรู้เข้าใจวิธีการแก้ปัญหา การอธิบาย การทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างง่าย ข้อที่ 2 ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการคิดแก้ปัญหา แล้วก็ข้อสุดท้ายคือการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทัน และมีจริยธรรมครับ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะมารู้กันว่าการแก้ปัญหาคืออะไร ครูอยากให้นักเรียนได้ทำการค้นคว้ารวบรวมข้อมูลของคำว่าปัญหา เราต้องรู้ก่อนครับว่าปัญหาคืออะไร นักเรียนลองช่วยบอกครูได้ไหมครับว่าปัญหาเนี่ยคืออะไร ครูว่าครูได้ยินนะครับ ปัญหาเท่ากับ ข้อสงสัยหรือข้อขัดข้องนั่นเองครับ เด็กๆครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะพบปัญหาที่แตกต่างกัน ปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะมาจากสิ่งที่อยู่รอบตัว ความอยากรู้อยากเห็น หรือการกำหนดคำถามของนักเรียนก็ได้เช่นกัน ปัญหาแต่ละปัญหาอาจมีวิธีการแก้ที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับการใช้เหตุผลในการตัดสินใจ หรือการเลือกวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละคนครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูลกันครับ วันนี้ครูมี่มีคำถามเล็กๆน้อยๆประมาณ 3 ข้ออยากจะถามนักเรียนครับ จากรูปเลย นักเรียนคิดว่าสิ่งที่อยู่ในภาพนี้คืออะไรครับ ถูกต้องเลยครับสิ่งที่อยู่ในภาพนี้คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ว่าครูว่าเมื่อกี้เนี่ยครูแอบได้ยินเสียงคนที่ตอบอีกชื่อหนึ่งนะอีกชื่อหนึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับที่นักเรียนเรียกเนี่ยมันเป็นยี่ห้อหรือว่าเป็นแบรนด์ของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับอย่าจำสลับกันนะสิ่งที่อยู่ในภาพนี้คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ ต่อไปนักเรียนรับประทานสิ่งนี้บ่อย มากน้อยแค่ไหนครับ บางคนก็ตอบบ่อยบางคนก็ตอบไม่บ่อยนะครับแล้วแต่ความชื่นชอบของนักเรียนนั่นเองครับ ข้อสุดท้ายแล้วนักเรียนเนี่ยมีวิธีการปรุงสิ่งนี้อย่างไรได้บ้างครับเพื่อที่จะสามารถให้รับประทานได้ เท่าที่ครูฟังนะครับมีคนตอบมาแยกๆได้ประมาณ3ประเด็นนะครับมีคนที่ตอบว่ากินดิบเลยนะครับใส่แกะซองออกมาใส่เครื่องปรุงกินดิบเลยแล้วก็มีคนที่ตอบว่าต้องเอาไปต้มก่อนนะครับด้วยหม้อแล้วก็มีคนที่ตอบว่าต้องใส่น้ำร้อนนะครับครูอยากบอกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้นะครับ จะต้องทำให้สุกด้วยความร้อนผ่านการต้มนะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการต้มเนี่ยครูจะขออนุญาตแบ่งออกเป็น2ประเด็นนะครับในการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นก็คือการต้มด้วยสุกด้วยหม้อแล้วก็การใส่น้ำร้อนลงไปรอให้สุกนะครับขออนุญาตแยกเป็น2ทีมนะ คราวนี้เรามาดูทีมที่1ครับทีมที่1ก็คือทีมที่ต้มด้วยสุกด้วยหม้อครับ เรามาดูขั้นตอนกันว่าขั้นตอนแต่ละอันเนี่ยคืออะไรนะครับอันที่1นั่นก็คือการใส่น้ำลงไปในหม้อครับอันที่2คือการวางหม้อบนเตาหรือใช้หม้อไฟฟ้าต้มน้ำให้เดือดครับ อันต่อไปนะครับคือการนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ปิดฝาครับ แล้วสุดท้ายก็คือการต้มต่ออีก2นาทีครับ คราวนี้รู้วิธีแรกไปแล้วนะครับต่อไปเรามาดูทีมที่2กันดีกว่าทีมที่2นั่นก็คือ ทีมใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็รอให้สุกนะครับมาดูขั้นตอนกันครับก็คือการ1นะครับใส่น้ำลงไปในกระติกน้ำร้อนครับ ต่อไปเสียบปลั๊กไฟกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าแล้วก็รอจนน้ำเดือดครับ ต่อไปคือการนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ลงไปในชามเทน้ำร้อนลงไปแล้วก็ปิดฝาครับแล้วก็สุดท้ายเลยคือการตั้งทิ้งไว้3นาทีนั่นเองครับคราวนี้ เรารู้วิธีขั้นตอนไปแล้วนะครับครูอยากจะมาให้นักเรียนเนี่ยได้ลองถ่ายทอดเป็นลักษณะของผังงานกันบ้างดีกว่าเป็นความคิดเป็นข้อๆนะครับคราวนี้เรามาดูทีมที่1ครับนั่นก็คือทีมต้มให้สุกด้วยหม้อครับ ขั้นตอนแรกก็คือการใส่น้ำลงไปในหม้อครับ ต่อไปนะครับก็คือการต้มน้ำให้เดือด ต่อไปนำบะหมี่ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ปิดฝาครับแล้วก็สุดท้าย ก็คือการต้มต่ออีก2นาทีซึ่งขั้นตอนนี้นะครับนักเรียนอาจจะใส่เครื่องปรุงนะครับหรือว่าอาจจะใส่ผักหรือเนื้อสัตว์ลงไปในขั้นตอนนี้ด้วยก็ได้ครับ คราวนี้ทีมที่2ครับ นั่นก็คือการใส่น้ำร้อนลงไปแล้วก็รอให้สุกครับทีมที่2ก็สามารถเขียนเป็นข้อความหรือผังงานได้ดังนี้ครับ1ก็คือใส่น้ำลงไปในกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าครับต่อไปเสียบปลั๊กไฟรอจนน้ำเดือดครับต่อไปนำบะหมี่ใส่ชามเทน้ำร้อนแล้วก็ปิดฝาครับแล้วก็สุดท้ายก็คือการตั้งทิ้งไว้3นาทีรอให้บะหมี่สุกซึ่งขั้นตอนนี้นักเรียนก็สามารถใส่เนื้อสัตว์ที่ต้มแล้วผักที่ต้มแล้วแล้วก็เครื่องปรุงในขั้นตอนนี้พร้อมที่จะรับประทานได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คราวนี้นักเรียนเนี่ยมีวิธีการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวิธีใดอีกบ้างครับแล้ววิธีการของนักเรียนเนี่ยดีอย่างไรลองบอกครูหน่อยสิครับ ครูว่านักเรียนเนี่ยย่อมมีวิธีการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เหมือนและไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นครูขออนุญาตเสริมนักเรียนแบบนี้ครับนั่นก็คือ จากการปรุงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่าวิธีของคนเราเนี่ยแตกต่างกันนะครับแต่ปลายทางแล้วมัน สุกเหมือนกันครับดังนั้นวิธีการเนี่ยจึงไม่มีสิ่งใดที่ถูกหรือผิดถ้าตราบใดที่การแก้ปัญหานั้นนำไปสู่คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมครับกิจกรรมนี้มีชื่อว่าการฝึกลำดับความคิดครับก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมกันครูเนี่ยอยากจะให้นักเรียนได้ทำการแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 3-4 คนครับ คราวนี้มาดูวัตถุประสงค์กันครับวัตถุประสงค์ของกิจกรรมก็คือบอกลำดับขั้นตอนแนวทางการแก้ปัญหาที่สนใจได้ครับในกิจกรรม2กิจกรรมที่ครูจะให้นะครับเป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องแก้ปัญหาและก็บอกขั้นตอนการทำงานนั่นเองครับ คราวนี้มาดูสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมกันบ้างดีกว่า1ก็คือสมุดสำหรับจดบันทึกหรือแบบฝึกหัด1เล่มครับอันที่2ก็คือปากกาจำนวน1ด้ามนั่นเองนักเรียนพร้อมสำหรับกิจกรรมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกิจกรรมแรกกันดีกว่าครับ กิจกรรมแรกนะครับครู อยากให้นักเรียนได้เขียนลำดับของการทำกิจกรรมนะครับโดยนักเรียนเนี่ยมีวิธีการใดบ้างในการชงนมครับลองอธิบายมาสัก 2-3 วิธีครับ ครูจะให้เวลานักเรียนนะครับได้ลองไปคิดกันในกลุ่มนะครับหลังจากนั้นเราจะมาดูกันว่ามีวิธีใดบ้างนะครับที่นักเรียนเสนอมากที่สุด2วิธีครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ครูได้ให้ทำกิจกรรมกลุ่มไปแล้วคราวนี้อย่างที่บอกครับครูจะมี2วิธีการนะครับที่ได้รับการโหวตมากจากกลุ่มนะครับมาดูวิธีการแรกกันดีกว่าครับวิธีการแรกก็คือการตักนมผงใส่แก้วเติมน้ำร้อนคนส่วนผสมให้เข้ากันครับคราวนี้วิธีที่2ครับนั่นก็คือการเติมน้ำร้อนใส่แก้วตักนมผงใส่แก้วที่มีน้ำร้อนแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันครับเป็นไงบ้างครับนี่คือ2วิธีที่ได้รับการโหวตจากกลุ่มมากที่สุดนะครับคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า วิธีการที่นักเรียนเนี่ยเสนอวิธีการใดดีที่สุดครับเพราะเหตุใดครับ หลายคนตอบนะครับว่าวิธีการที่2นั่นเองครับเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยจะละลายเข้ากันเร็วกว่าวิธีการแรกครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่2ครับ กิจกรรมที่2ครูเนี่ยมีตัวเลขให้นักเรียนได้บวกครับ โดยมีตัวเลขดังต่อไปนี้34บวก79บวก128บวก256และบวก1024ตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับนักเรียนเนี่ยมีวิธีการคิดหาคำตอบกี่วิธีครับแล้วก็มีวิธีการคิดอะไรบ้างครับลองคุยกันในกลุ่มนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองดู2วิธีที่นักเรียนเนี่ยโหวตมากที่สุดกันดีกว่า เป็นไงบ้างครับกับ2วิธีที่นักเรียนได้คิดมาแล้วนะครับคราวนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่ามีวิธีไหนบ้างที่นักเรียนเนี่ยโหวตมากที่สุดครับวิธีการแรกนั่นก็คือการบวกแบบเรียงลงมาครับ1024บวก256บวก128บวก79บวก34คำตอบก็คือ 1,521 ครับ คราวนี้มาลองดูวิธีที่2ที่ได้รับการโหวตมากที่สุดดีกว่าวิธีที่2คือการจัดเป็นกลุ่มนั่นเองครับนั่นก็คือเอา34บวกกับ79เอา128บวกกับ256แล้วก็ทั้งหมดบวกด้วย1024นั่นก็คือการจัดกลุ่มในลักษณะของหลัก10หลักร้อยและหลักพันครับเมื่อได้คำตอบมาในแต่ละกลุ่มนะครับนำมาบวกกันก็จะได้เท่ากับคำตอบ 1,521 ครับ วิธีการใดบ้างครับที่นักเรียนหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วถูกต้องและแม่นยำมากที่สุดครับหลายคนเนี่ยอาจจะมีวิธีการคิดที่แตกต่างกันนะครับแต่อย่างที่บอกไปแล้วครับถ้าสมมติว่าวิธีการไหนก็ตามที่นักเรียนหาคำตอบได้อย่างถูกต้องวิธีการนั้นแหละครับคือวิธีการที่รวดเร็วและก็แม่นยำที่สุดนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับกับกิจกรรมทั้ง2กิจกรรมครับคราวนี้เรามาดูข้อสรุปเกี่ยวกับการแก้ปัญหาดีกว่าว่าการแก้ปัญหาหมายถึงอะไรครับการแก้ปัญหาเป็นการค้นหาคำตอบหาวิธีการแก้ปัญหาหรือทำงานนั้นให้สำเร็จโดยเริ่มจากการกำหนดคำถามเกี่ยวกับปัญหานั้นว่าเราจะสามารถแก้ปัญหาหรือทำงานนั้นให้สำเร็จได้อย่างไรครับ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการให้เหตุผลครับความหมายของการให้เหตุผลนั่นก็คือเป็นการคิดหรืออธิบายความคิดออกมาเป็นแผนงานสำหรับการแก้ปัญหานั้นเราอาจจะเสนอวิธีการแก้ปัญหาโดยการถ่ายทอดออกมาเป็นข้อความซึ่งแสดงวิธีการแก้ปัญหาออกมาเป็นลำดับขั้นจะสามารถทำให้มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนโดยแต่ละขั้นจะต้องพิจารณาเงื่อนไขหรือเหตุผลประกอบด้วยครับ การเลือกวิธีการแก้ปัญหาทุกปัญหานั้นนักเรียนควรจะพิจารณาเงื่อนไขให้ครบทุกกรณีสำหรับแนวทางการแก้ปัญหานั้นนักเรียนอาจนำเครื่องมือต่างๆที่มีอยู่มาช่วยก็ได้เช่นกันครับวิธีการแก้ปัญหา วิธีหนึ่งอาจจะดีสำหรับเพื่อนแต่อาจจะไม่เหมาะสมกับตัวนักเรียนเองก็เป็นได้ครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมีหลายวิธีนะครับวิธีการของเพื่อนกับวิธีการของนักเรียนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะแตกต่างกันคราวนี้วันนี้ครูมีคำถามเล็กๆน้อยๆอยากจะสอบถามนักเรียนครับอย่างเช่น นักเรียนรู้จักเครื่องมือในการวัดความกว้างและความยาวอะไรบ้างครับ หลายคนตอบมาอย่างเสียงดังเลยนะครับว่ามีไม้บรรทัดสายวัดแล้วก็ตลับเมตรถูกไหมครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของการวัดความกว้างและความยาวกันดีกว่าครับหากต้องการวัดความกว้าง หรือความยาวเนี่ยการประมาณด้วยสายตาก็สามารถทำได้เช่นกันครับแต่อาจจะทำให้มีการผิดพลาดอยู่ นะครับดังนั้น การวัดที่เหมาะสมนะครับจะต้องมีเครื่องมือวัดที่เหมาะสมด้วยเช่นกันเพื่อให้ได้การวัดที่ถูกต้องนั่นเองครับ โดยเครื่องมือในการวัดเนี่ยมีหลายชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัดสายวัดหรือตลับเมตรอย่างที่นักเรียนเสนอมานั่นแหละครับ คราวนี้ครูมี กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับอยากให้นักเรียนได้นำเสนอกันนะครับครูอยากให้นักเรียนนะครับร่วมกันจำแนกการใช้งานที่เหมาะสมของเครื่องมือแต่ละชนิดดังนี้ครับ ไม้บรรทัดสายวัดแล้วก็ตลับเมตรครูอยากให้นักเรียนลองนำเสนอมาว่าไม้บรรทัดเนี่ยสามารถวัดอะไรได้บ้างสายวัดสามารถวัดอะไรได้บ้างแล้วก็ตลับเมตรสามารถวัดอะไรได้บ้างครับ เอาเรื่องแรกก่อนเลยไม้บรรทัดครับนักเรียนคิดว่าสามารถวัดอะไรได้บ้างครับ หลายคนตอบมาแล้วนะครับ ครูขอยกมาแค่อันเดียวแล้วกันนะครับก็คือสามารถวัดความกว้างของสมุดครับต่อไปสายวัดครับ เราก็ใช้สายวัดในการวัดสัดส่วนของร่างกายถูกไหมครับแล้วก็สุดท้ายเลยตลับเมตรครับนักเรียนคิดว่าสามารถวัดอะไรได้บ้างครับ ใช้การวัดความยาวของกระดานหน้าห้องเรียนนั่นเองครับ คราวนี้ เราเนี่ยสามารถใช้เครื่องมือในการวัดอะไรก็ได้ครับแต่ว่าครูอยากจะสอบถามนักเรียนว่าเราจะใช้เครื่องมือในการวัดความยาวของห้องเรียนเนี่ยนักเรียนคิดว่าเราควรใช้เครื่องมือวัดอะไรดีครับ ถูกต้องนะครับเราจะใช้เครื่องมือในการวัดที่มีชื่อว่าตลับเมตรนั่นเองครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ตลับเมตรในการวัดความกว้างความยาวของห้องเรียนครับ เพราะว่าหากเราเลือกใช้ไม้บรรทัดเนี่ยก็สามารถวัดได้เช่นกันครับแต่จะความยาวของไม้บรรทัดเนี่ย มันจะสามารถวัดได้เป็นแค่ระยะระยะนะครับเสร็จแล้วเรานำค่ามาบวกกัน ค่าที่ได้เนี่ยก็อาจจะมีการผิดพลาดได้ครับหรือถ้าเราเลือกใช้สายวัดนะครับสายวัดก็จะสามารถวัดได้เช่นกันครับแต่ความยาวของสายวัดก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น สุดท้ายแล้วเราเลยต้องเลือกตลับเมตรนะครับเนื่องจากว่ามันสามารถวัดได้อย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็แม่นยำที่สุดครับซึ่งการเลือกใช้เครื่องมือใดนั้นนักเรียนเนี่ยจะต้องพิจารณาเงื่อนไขมาประกอบด้วยนะครับ คราวนี้ เรามาสู่แบบทดสอบกันดีกว่าครับ วันนี้มีแบบทดสอบอยู่นะครับข้อแรกเลยนะครับ การแก้ปัญหาหมายถึงอะไรครับ 1. หาสาเหตุของปัญหา 2. หาวิธีการแก้ปัญหาให้สำเร็จ 3. การรวบรวมข้อมูลเพื่อแก้ปัญหาแล้วก็ข้อที่ 4 การประเมินผลลัพธ์ที่ได้จากการแก้ปัญหาครับนักเรียนลองดูสิครับว่านักเรียนจะตอบข้ออะไรครับ ถูกต้องนะครับคำตอบของข้อนี้นั่นก็คือข้อที่2ครับเพราะว่าการแก้ปัญหาคือกระบวนการมุ่งหาคำตอบและแนวทางในการแก้ปัญหาให้สำเร็จนั่นเองครับต่อไปนะครับ การเลือกเครื่องมือในข้อใดมีความเหมาะสมกับปัญหามากที่สุดครับ ข้อที่ 1 ไม้เมตรวัดความกว้างและความยาวของห้องเรียนครับ ไม้บรรทัดวัดความยาวของสมุดเรียนครับตลับเมตรวัดเส้นรอบวงของแก้วน้ำครับแล้วก็ข้อที่ 4 คือสายวัดวัดความกว้างของกำแพงบ้านครับ นักเรียนคิดว่าข้อใดถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วครับข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ 2 นั่นเองครับเหตุผลเพราะว่าสมุดเรียนเนี่ยมีความยาวที่ไม่มากนักครับดังนั้นไม้บรรทัดจึงเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมในการวัดครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเกิดปัญหาใดปัญหาหนึ่ง ข้อใดเป็นปัจจัยที่ทำให้การวางแผนในการแก้ปัญหาของแต่ละบุคคลแตกต่างกันครับ ข้อที่ 1 สาเหตุของปัญหาครับ การคาดการณ์ผลลัพธ์ครับ การอยู่ ร่วมในเหตุการณ์ครับแล้วก็สุดท้ายนั่นก็คือประสบการณ์และความรู้ครับนักเรียนคิดว่าข้อไหนคือคำตอบที่ถูกต้องครับ ถูกต้องแล้วครับข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อที่ 4 เพราะการวางแผนเนี่ยในการแก้ปัญหา ปัจจัยที่ทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยแตกต่างกันนั่นก็คือประสบการณ์และความรู้ของแต่ละบุคคลนั่นเองครับ นักเรียนที่ตอบได้ถูกต้องนะครับมีกี่คนเอ่ยไหนลองยกมือสิครับ เก่งมากเลยครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ หลังจากที่ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับเรามาดูความคิดรวบยอดที่ได้จากวันนี้กันดีกว่า การใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาเป็นการนำกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณีมาใช้พิจารณาแก้ปัญหาอธิบายการทำงานคาดการผลลัพธ์ตามลำดับขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ในการเรียนวันนี้ของนักเรียนนะครับครูอยากรู้จังเลยว่าการเรียนเรื่องการแก้ปัญหาและการให้เหตุผลเนี่ยนักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างครับลองบอกครูหน่อยสิ ครูได้ยินคำตอบมาเยอะแยะมากมายเลยครับต้องขอแสดงความชื่นชมนะครับนักเรียนทุกคนที่ตอบมาเก่งมากเลยนะครับคราวนี้ครูขออนุญาตเสริมนิดๆหน่อยๆครับการเลือกวิธีการแก้ปัญหาเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาเนี่ยต้องเลือกวิธีการที่เหมาะสมกับปัญหามากที่สุดโดยพิจารณาเงื่อนไขของปัญหาให้ครบถ้วนเพราะบางปัญหา มีการใช้อุปกรณ์ต่างๆเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหาครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับในวันนี้นี่ครูขออนุญาตชื่นชมนักเรียนทุกคนเลยนะครับที่ตั้งใจในการเรียนวันนี้นะครับและครูอยากจะบอกว่าในการเรียนวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรู้เข้าใจวิธีการแก้ปัญหาการอธิบายการทำงานการคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอย่างง่าย ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการคิดแก้ปัญหาแล้วก็สุดท้ายก็คือการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพรู้เท่าทันแล้วก็มีจริยธรรมครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนวันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องของการแก้ปัญหาและการให้เหตุผลไปแล้วในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรครูอยากให้นักเรียนได้ติดตามในคลิปหน้านะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ